แล้วใครมีญาติสาโลหิตอย่าลืมนะสำหรับผู้ใหม่ ที่ใกล้จะตาย ให้ฟังพุทธวจนะให้ได้ นะ แล้วโยมพยากรณ์ล่วงหน้าได้เลยว่าผิวพรรณของศพจะผ่องใส เพราะพระเจ้า บัญญัติไว้เลย ใครฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิต สังโยชน์ห้าสิ้น อริยบุคคลขั้นที่3เลย นะ เขาทดสอบกันมาหลายศพมากแล้วนะเมื่อวานก็มีมาบอกหลายศพนะ ลองได้ นะ เพราะศพวันเดียวก็ดำแล้ว แล้วก็ตัวแข็งแล้ว อันเนี้ย3 วัน 7 วันเนี่ยโยมตัวยังนิ่มอยู่ แล้วก็ผิวพรรณของศพจะเหมือนทาขมิ้นเหลืองผ่อง นะ ว่าไงนะ
ค่ะเคยเห็นใน Facebook นะคะเขาจะเขียนว่าการทำกาละในการทำกาละนี่คืออะไรหมายถึง
กาละแปลว่าตายไง
หมายถึงว่าคนที่เสียชีวิตแล้ว
ใช่ ใช่ นะ
ขอโอกาสค่ะ ได้มีโอกาสได้ดูแลคนป่วยที่ ใกล้จะเสียชีวิตอะค่ะ
เป็นพยาบาลแต่ไม่ใช่
แล้ว ค่ะ เป็นพยาบาลค่ะ
เอาเป็นพยาบาล
แล้วก็ได้ไปงานศพเขาจนถึงวันที่7เนี่ยก็คืออย่างนิ่มอย่างที่พระอาจารย์บอก
แล้วผิวผ่องไหม
ผ่องค่ะมีภาพ
เหรอ มีภาพด้วยเหรอ
ค่ะ
ไหนลองดูสินะ เอาขึ้นถ่ายขึ้นหน้าจอหน่อยสิ เอาไปจอที่หน้าจอ ศพนี้กี่วันแล้วฉีดยาหรือเปล่า
อันนี้เป็นวันแรกที่เสียชีวิตนะคะ
อ๋อ
อันนี้เป็นวันแรกเลย
นี่วันแรก
ค่ะแล้วเดี๋
นะ
ยวให้ดูวันที่7ค่ะ ไม่ได้ฉีดยานะคะ
ตลอด7 วันไม่ได้ฉีดยา
ไม่ได้ฉีดยาค่ะ อันนี้เป็นวันที่7ก่อนเผาค่ะ
วันที่7ก่อนเผา
ค่ะ ก็คือมือยังนิ่มยังจับพวงมาลัยได้เลยอะค่ะ
อ๋อก็ยังไม่ดำไม่อะไรใช่ไหม
ไม่ดำค่ะไม่ดำ
ไม่ดำยาก็ไม่ได้ฉีด
ไม่ได้ฉีดค่ะ
โอ้ นี่คือมาตรฐานของศพที่ฟังคำศาสดาก่อนสิ้นชีวิต เป็นอย่างนี้หมดเลยมาตรฐานแล้วเนื้อตัวนิ่มโยมโยกแขนโยกขาอะไรได้ปกติเหมือนคนนอนหลับธรรมดานี่แหละ ซึ่งศพทั่วไปไม่มีวันเดียวก็แข็งทื่อดำปีละนะ โยมก็เช็คได้ นะ แล้วศพที่เป็นอย่างเนี้ยพระพุทธเจ้าจะยืนยัน คืออย่าพูดแค่ไปดีเพราะพระเจ้าบอกคือผู้ที่สิ้นสังโยชน์ห้า อริยบุคคลขั้นที่3เลย จะเกิดอีกคราวเดียวแล้วปรินิพพาน คือคติของเขาจะมีห้าช่องทาง คนที่สิ้นสังโยชน์ห้าหลังจากตายแล้วเนี่ยจะปรินิพพาน4พวกถ้าเขาอินทรีย์แก่กล้านะ ถ้าอินทรีย์อ่อนลงมา ก็จะไปเกิดในสุทธาวาสชั้นอกนิฏฐา ปรินิพพานพวกแรกถ้าเขาอินทรีย์แก่เรียกว่าอันตราปรินิพพายี คือเมื่อจิตจะไปก่อภพสร้างภพก็ปรินิพพาน นะ แล้วถ้า พวกที่สองคืออุปาหัจจปรินิพพายี นะ คือตกกระทบภพแล้วก็ปรินิพพาน พวกที่สามก็คืออสังขาระ นะสร้างภพขึ้นมานิดหนึ่งปรินิพพานพวกที่สี่สสังขาระสร้างภพใหม่นิดหนึ่งปรินิพพาน พวกที่ห้าเป็นอุทธังโสโตอกนิฏฐคามี ไปเป็นอนาคามี อยู่ในชั้นสุทธาวาสชั้นที่ห้าคือชั้นอกนิฏฐา ซึ่งเมื่อกายแตกทำลายก็จะปรินิพพาน นะ ดีเป็นอีกอันหนึ่ง มีทุกสัปดาห์เลยเนาะโยมเอามาให้ดูเนี่ยนะมาตรฐานเดียวกันเลยแน่นอนมากนะ ชีวิตเหลืออีกน้อยนะไม่รู้ใครจะไปเมื่อไหร่ แต่อันเนี้ยคือฟังคนอื่น เขามาสาธยายให้ โยมยังต้องพึ่งคนอื่นถ้าโยมชัวร์พึ่งตัวเอง คือโยมต้องจำได้เอง เกิดโยมตายกลางถนนไม่มีใครมาอ่านให้ไม่มีใครรู้จักพุทธวจนะไม่มีใครศรัทธาโยมจะทำยังไง โยมต้องระลึกถึงบทแห่งธรรมได้เองแล้วใคร่ครวญธรรมะโดยกาละอันควรคือช่วงใกล้ตาย อันนี้สงเท่ากันคือสังโยชน์ห้าสิ้น นะ นี่คือสิ่งที่พระเจ้ารับรองเอาไว้ นะ เนี่ย 2,000 กว่าปีคำพระเจ้าให้ผลเป๊ะเหมือนเดิมเห็นนะ พระเจ้าเรียกว่าอนุสาสนีปาฏิหาริย์ซึ่งปุถุชนเนี่ยมองไม่ค่อยออกวันนี้คือปาฏิหาริย์ นะไปมองอิทธิปาฏิหาริย์การเหาะเหินเดินอากาศได้การเดินบนน้ำได้เหมือนเดินบนแผ่นดินดำลงในดินได้เหมือนดำลงในน้ำลอยไปในอากาศทั้งที่ยังนั่งสมาธิคู่บัลลังก์ นั่นอิทธิปาฏิหาริย์พระเจ้าบอกมันเป็นของปุถุชน คนที่ทำได้มันตายมันก็ยังต้องไปนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยต่อ นี่คือสิ่งที่เราไม่ทราบ จากคำบอกของพระพุทธเจ้า นะ คนที่กำหนดรู้วาระจิตคนอื่นได้ตายไปก็ ไปนรกอีกเหมือนเดิม เพราะตรงนั้นก็ยังเป็น ความรู้ของปุถุชน แต่เนื้อหาธรรมะพุทธวจนะเป็นความรู้ของอริยะ นะเป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์ถูกกำหนดด้วยสมาธิของพระเจ้ามาเป็นอย่างดีทุกคำพูดเป๊ะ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 หมด นะ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องทำหนังสือ เฉพาะพุทธวจนะเท่านั้นเพราะมันคืออนุสาสนีปาฏิหาริย์ที่ยังประโยชน์ให้เราเต็มร้อย และให้ผลมา 2,000 กว่าปีก็ยังให้ผล ไม่รู้ภาษาไทยถามว่าฟังได้ไหมได้ ลองมาแล้วชาวเยอรมัน2 คนได้ผลเหมือนกันเลย นะไม่ต้องฉีดยา11 วันตัวยังนิ่มอยู่ผิวผ่อง นะ ได้ผล นะ ต่างศาสนาได้ผลไหม อย่างของโยมบอกเนี่ย ก็ลองมาแล้ว 2-3 ศาสนาได้ผลหมดนะ ไม่จำกัดเลยผู้เจ้าไม่จำกัด แต่เฉพาะช่วงเวลาใกล้ตายเท่านั้นนะ ช่วงเวลาใกล้ตาย เป็นช่วงเวลาทองของทุกคนทุกคนมีจังหวะในชีวิตตัวเองตรงเนี้ย นิดหนึ่ง แต่ถ้าปล่อยให้ผ่านไปไม่ใคร่ครวญเนื้อธรรมของตถาคต ไม่มีใครมาบอกให้ฟังช่วงก่อนตายก็อดไป นะ ดังนั้นโยมเปิดไปเลย นะ ใครจะ เป็นฝรั่งต่างชาติต่างศาสนาอะไรเปิดให้เขาฟัง แล้วโยมดูเลย โยมพยากรณ์ล่วงหน้าได้เลยเดี๋ยวตายแล้วเขาผิวผ่องแน่นอน และจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ อีกคนหนึ่ง สามีกำลังจะตาย สามีก็บอกภรรยา เดี๋ยวเปิดซีดีอนาปาให้เขาฟังด้วยนะ แล้วตายแล้วศพเขาจะผิวผ่อง ภรรยาเนี่ยไม่ได้ศรัทธาไม่เชื่อ แต่ก็เปิดให้ฟัง นะพอตายแล้วผิวผ่องตัวนิ่มไปหลายวันจริง นะ แล้วสามีก็สั่งก่อนตายว่าอ่ะ ไปทำหนังสือพุทธวจนะอนาปาด้วยนะ ก็เลยเอาเงินมาถวายแล้วก็เล่าเรื่องนี้ให้ฟัง นะและญาติก็ศรัทธากันหมดนะ เนี่ยคือผลของตถาคตภาษิตคำที่พุทธเจ้าบัญญัติ ใครก็ได้ จะเป็นคนดีคนเลวมาอ่านขอให้อ่านไม่ผิดในคำพุทธเจ้าได้ผลหมด คนฟังได้ผล นะความสำคัญอยู่ที่เนื้อธรรม นะเนื้อธรรมที่พุทธเจ้ากำหนดมาเป็นอย่างดีนะ เนี่ย อันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะ <laughs> สุดยอดเลยนะซึ่งถือว่าพวกเรารวมทั้ง พระสงฆ์ในที่นี้ก็ถือว่าโชคดีที่เราเจอพระสูตรนี้กัน ทำให้เราไม่ต้องลำบากในการภาวนาในการประพฤติปฏิบัติ แล้วก็เหมือน มีหลักประกันที่มั่นคงละ ว่ายังไงก่อนตายเรามีสรณะแน่นอน แย่ที่สุดเร็วที่สุดก็สุทธวาสชั้นอกนิฏฐา นะอายุอยู่ระหว่าง500 กัปถึง 20,000 กัป หลังจากตายก็จะปรินิพพาน นะ แต่ใครอินทรีย์แก่กล้าก็จะปรินิพพานได้เลย นะโดยลักษณะ4แบบ อันตราปรินิพพายีอุปาหัจจะอสังขาระสสังขาระปรินิพพายี นะ นี่พระเจ้าบัญญัติไว้ นั้นก็สังเกตกันจนกระทั่งว่า ตายแล้วเนี่ย ผ่องมากผ่องน้อย ยิ้มหรือไม่ยิ้มหรือหน้าบึ้งนะหรือหน้าปกตินะตอนนี้สังเกตลงรายละเอียดกันนะ
พระอาจารย์คะถ้าเป็นซีดีอานาปานสติอย่างเงี้ย
ซีดีที่เจอเนี่ย ก็ได้หลายแผ่น นะแผ่นคนเจ็บป่วยไข้ใกล้จะเสียชีวิตปฏิปทาตรงนั้นก็ได้ แผ่นสิ้นทุกข์ซึ่งเรารวมแต่พุทธวจนะทั้งหมดก็ได้แผ่นอนาปาก็ได้ ส่วนใหญ่จะให้เปิดแผ่นอนาปา นะ ขอให้เป็นคำพุทธเจ้าล้วนไป แผ่นสิ้นทุกข์เราก็ คัดเอาเฉพาะคำพุทธเจ้าล้วนออกมา โดยเอาทั้งหัวข้อออกเอาอะไรออกนะยุบยุบยิบยิบออกหมดแล้วก็เรียงคำพุทธเจ้าทั้งหมด เนี่ย แผ่นนั้นก็ดี หรือโยมไม่มีแผ่น ไฟฟ้าไม่มีอ่านเลย อ่านให้เขาฟังอ่านหนังสือให้เขาฟังอ่านไปเรื่อยๆ ได้ผล โยมจากเยอรมันน่ะแค่พูดว่าอยู่กับลมหายใจนะอยู่กับลมหายใจนะแค่นั้นน่ะให้คนเยอรมันฟังผู้หญิง แล้วก็เปิดแผ่นอนาปาซึ่งคนเยอรมันนั้นฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่อง แผ่นอนาปาภาษาไทย7 วันตัวยังนิ่มอยู่เลยผิวก็ผ่องตั้งแต่ตายเห็นนะ ได้ผล ก็นับเป็นโชคดีนะ แต่ก็อย่าพยายามประมาท นะ เพราะว่า คือถ้าเรายังต้องพึ่งคนอื่นเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะตายสภาพไหน และจะมีใครมาพูดพุทธวจนะให้เราฟังหรือเปล่า ดังนั้นตัวเราเองต้องทรงจำคำพุทธเจ้าให้ได้ เพื่อเอาไประลึกได้ตอนตายแล้วมีการใคร่ครวญเนื้อความแห่งธรรมะ ในกาละอันควรตอนนั้น อันนี้ส่งเท่ากันสังโยชน์ห้าจะสิ้น นะ ดังนั้นพึ่งตัวเองดีที่สุด ท่องไว้คำพุทธเจ้าเนี่ยท่องไว้ไม่เสียหลาย ต้องท่องเยอะไหมพระสูตรเดียวขอให้เป๊ะๆแน่นๆนะ อิทัปปัจจยตาก็ได้4บรรทัด อิมัสมิงสติทางโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทาอิทางอุปสติเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสมิงอสติอิทังนโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสานิโรธาอิทังนิรุสติเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป หรือโยมอีกพระสูตรหนึ่งกายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่หลงลืม อมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืม ถ้าไม่ลืมเอาจิตอยู่กับกายจะไม่ลืมอมตะ ได้อมตะแน่นอน โยมก็วางจิตอยู่กับกาย รู้ลมหายใจจนกระทั่ง กายแตกทำลาย อยู่กับลมให้ได้ จนกระทั่งลมหายใจไม่มี พระเจ้าบอกอย่างบอกภิกขุทั้งหลายเธอจงเป็นผู้มีสติมีสัมปชัญญะรอคอยการทำกาละ นี้เป็นอนุสาสนีของเราสำหรับพวกเธอทั้งหลาย ให้มีสติสัมปชัญญะรอคอยการตาย ขณะที่ตายให้มีสติสัมปชัญญะ พระองค์ก็บอกพระอานนท์ต่อว่ามีสติสัมปชัญญะทำอย่างไร ให้เธอเจริญสติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่พระองค์อธิบายด้วยอานาปานสติ สรุปแล้วคือก่อนตายโยมต้องรู้ลมหายใจเข้าไว้ แค่นั้นเองเนี่ยวิธีง่ายๆนะ นั้นไม่มีอะไรไม่มีอะไรมากเท่านี้ความรู้เท่านี้คือความรู้อันเป็นอริยะเพียงพอแล้ว ที่โยมจะไม่ต้องไปเกิดในอบายต่อไปแล้วก็ปรินิพพานได้ด้วย เห็นนะ นี่พวกเราที่ในศาลานี่ถือว่าสร้างเหตุปัจจัยเก่ามาดี <laughs> เลยมาเจอ ไม่ใช่คนจะเจอและศรัทธาและเชื่อตรงนี้ง่ายๆใช่ไหม อย่างเงี้ย แค่โยมมีศรัทธาเนี่ยอย่างโยมเพื่อนอาตมานะอาตมาอุตส่าห์เอาลำโพงเนี่ยไปให้นะ ไม่มีใครเปิดให้โยม บารมีมันไม่ได้อ่ะ นะลำโพงไปจ่ออยู่ที่หมอแล้วนะป่วยเป็นมะเร็ง ไม่มีใครเปิดให้จนตายอ่ะ นะ แล้วก็สภาพก็ดูไม่ได้นั่นแหละนะเสียดายมากแต่บางคนเนี่ยเยอะแยะ นะไม่ได้ทำอะไรมาเลยอยู่ดีก็คนสงสารเอาไปเปิดให้บ้าง หรือบางคนเนี่ยเขาไปเปิดให้ญาติของเขาไอ้เตียงข้างบอกขอฟังมั่งสินะขอฟังนะตายก่อนอ้าวรอดพอดีอย่างเงี้ย เนี่ยเหตุปัจจัยกรรมของเขาอะโยมนะ ถ้าโยมสร้างเหตุปัจจัยเก่ามาดียังไงก็ต้องรอดยังไงก็ต้องมีคน มาทำให้ ไปบรรยายที่เลย ในอำเภอ แม่ป่วยอยู่ไม่ได้บอกเราเลยนะ <laughs> พอบรรยายเสร็จ 3-4 วันนะแจ้งมาบอกแม่กำลังป่วยใกล้จะตายพอดีเลยเอาไปให้ฟังรอดถ่ายรูปมาผิวผ่องทั้งตัวเลย นะเห็นไหม ดวงคนมันจะรอดนะอยู่ต้องจังหวัดเลยอำเภอปากชม อาตมาก็อุตส่าห์ไปเทศให้ได้นั่น <laughs> มันไม่น่าจะไปได้เลยนะเพราะต่างจังหวัดไกลๆอาตมาก็ ไม่ค่อยได้ไปมีช่วงหลังเนี่ยไปบ่อยทางอีสานเพราะพอร่างกาย แข็งแรงขึ้นพอดีขึ้นก็เลยไปได้แต่ก่อนนี้ไม่ไปเลยนั่งรถนิดเดียวก็เมาแล้วนะ นี้ไปได้ก็เลยไปไหนเนี่ยโชคดีนะ เนาะเดี๋ยวจะได้ไปพักกันนะ